ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถปิกอัพเข้าใหม่อีก2คันครับเป็นแคปนะครับผมไมตี้คันหนึ่งแล้วก็นิสสันบิ๊กเอ็มคันหนึ่งนะครับ สภาพพร้อมใช้งานราคาเบาๆครับ เดี๋ยวรีวิว2คันเป็นคลิปเดียวเลยนะครับผม เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อย ภาษีขาดเกินครับ ติดแม็กไลเนอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยครับผม ราคาเบาๆลูกค้าท่านใดกำลังหารถ เข้าไร่เข้าสวน ซื้อของตลาดได้นะไปไหนก็ได้นะครับผม ดูเครื่องนะ รถก็น่าจะเกิดปี35นะครับ เครื่องดีนะครับ โอเคปิดได้ระบบน้ำปกตินะครับ คัสซีสวยพวงมาลัย power เนาะ
นะครับผม
มีคอมแอร์พับแอร์เย็นปะ บ่เย็นเนาะมีแต่คอม สภาพตามรีวิวในคลิปนะครับสภาพตามคลิปเลยนะครับ ใช้เป็นยางขอบเท่าไหร่เบื้องใน ป้ายจังหวัดขอนแก่น
ขอบ16ครับ
ใช้เป็นยางขอบ16ใช่ไหม
16
ใช้เป็นยางขอบ16นะครับสภาพยางก็ ไม่ค่อยสวยนะครับทั้ง4เส้นไม่ค่อยสวยเป็นกระทะแม็กทั้ง4ล้อเลยนะครับ คันนี้ตั้งราคาไปนอน หาตั้งราคาไป อันนี้น่าจะ40,000 กว่าบาทนั่นป่ะ เปิดขายอยู่ 48,000 บาทเนาะ 48,000 บาทนะครับเสนอขายอยู่ 48,000 บาทนะครับผมลูกค้าท่านใดกำลังหารถไปใช้งานอยู่ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับสภาพยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เป็นกระทะแม็กทั้ง4ล้อเลย ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ กระจกหมุนขึ้นลงได้ ปกตินะครับ ฝั่งด้านซ้าย เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี คัดซีสวยปะคัดซีสวยครับคัดซีสวย อ๋อคัดซีดำปื๊ดเลย คัดซีไม่ผุ ไม่ผุไม่แมงไม่ดามนะครับ พร้อมใช้จริงๆ ขับได้วิ่งได้ อ่ะฝากระโปรงลง เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ ภาษีขาดเกิน นะ อาจจะให้ทีมงานขับให้ดูนะครับ อ่ะขับให้ดูเลย ไประบบพวงมาลัย power เปิดขายอยู่ในราคา 48,000 บาทนะครับ ขับเข้าไปจอดเลย จอด ครับมาดูคันที่2เป็นรถนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับน่าจะเกิดปี 38 นะครับผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเล่มอยู่ข้างบน สภาพตามในคลิปนะครับ จอโค้งครับผม จอโค้ง อันนี้ก็จะขับ เอาของไปขายนะครับเอาของไปขาย ขายที่ร้านรับซื้อพวกปีเนียมพวกหม้อน้ำพวกอะไรเนี่ยแหละครับ คันนี้ก็เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ ภาษีขาดเกิน ก็เป็นแม็กทั้ง4ล้อนะครับ สภาพยางพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ สีก็น่าจะทำมาแล้วครับผม ไม่น่าจะละก็คือสีทำมาแล้วแน่นอน <laughs> ดูเครื่องหน่อย คันนี้ตั้งขายจังหวัด
ขายอยู่39,000
คันนี้ก็ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทไม่ตีแพงกว่านะเพราะว่าไม่ตีสภาพสวยกว่าคันนี้เนาะ เป็น Big M BD 25ครับเครื่อง 2,500 สตาร์ทระบบพวงมาลัย power นะครับ ชึงเดียวติดครับชึงเดียวติด สวัสดีครับ น้ำเติมนะ เอกสารชุดโอนเรียบร้อย คัสซีดีนะครับ คัสซีไม่ผุไม่พังไม่ดามนะครับ ระบบพวงมาลัย power ยางใช้เป็นขอบ 14 หรือ 15 เนี่ย ขอบ 17 ครับ ยางเป็นขอบ 17 แก้มเตี้ยนะครับ สภาพยางก็ถือว่าไม่ค่อยสวยนะครับ พอใช้ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่ก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ รถ 2 คันนี้ก็คือไมตี้เปิดขายอยู่ 48,000รถคันนี้เปิดขายอยู่ 39,000 นะครับผมเอกสารชุดโอนเรียบร้อยภาษีขาดเกินนะครับ ราคาเบาๆขับเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ปิดการขายรถนิสสันบิ๊กเอ็มเป็นทางการครับผม ถ่ายรูปจักทานะเบาเว้ย
มันเป็นตะแลนบ่ล่ะเสียวเด็กน้อย มันยืนเฮี้ยงกันนี่มามามา
ได้ยัง 1 2 3แชะ 1 2 3แชะโอเคครับ
เล็กงานนี้พอข่อยน้ำเฮีย
ปิดการขายเป็นทางการนะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์มากมายนะครับผมจ่ายสดรับรถกลับทันทีครับผม <laughs> ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณมากมายครับผมขอบคุณครับ
ไปแล้วล่มซะเล็กกัน
ครับผมไปขนเงินขนทองเข้าบ้าน ถือครับถือก็มอเตอร์ไซค์ <laughs> เยกโป้ครับผม เดี๋ยวแม่ออกเพื่อนจะกลับแล้ว ไปใส่พุ่นก็ละ ครับไปของ ครับ
ได้จักปีแล้ว ขวบ4 เดือน เออสิว่าซ้ำๆกันนี่บ่
ประมาณเดียวกันเลยนะ <laughs> โอเค สุกๆมันๆครับเดินทางปลอดภัย ขนเงินขนทองเข้าบ้านไปใส่มาใส่กันไปปลอดภัยมาปลอดภัย โอเคไป
แก้ของไปขาย
ขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดสุรินทร์มากมายครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณ ได้ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ